สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับความรู้คู่สุขภาพดีไปกับพี่มุกค่ะ วันนี้พี่มุกนำเอาอาหารที่สาววัยทองควรรับประทานนะคะนำมาฝากกันนะคะ รวมถึงการปฏิบัติตัวของสาววัยทองด้วยนะคะ สาววัยทองหลายคนอาจจะมองว่าการที่มีอาการของวัยทองเนี่ย มันเป็นธรรมดาของคนที่มีอายุเริ่มมากขึ้นนะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะมันเป็นเรื่องของธรรมดา แต่ก็มีหลายคนค่ะที่คิดว่าการเปลี่ยนแปลงนะที่เกิดขึ้นกับสาววัยทองเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตของเขาอย่างมากมันเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงานมันเป็นปัญหากับครอบครัวนะคะส่งผลคือเป็นปัญหาทั้งตัวเองทั้งภายในร่างกายของตัวเองแล้วก็ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอันเนี้ย มันจึงเป็นปัญหาที่สาววัยทองหลายคนนะคะ แก้ไม่ตก วันนี้ค่ะถ้าใครนะคะที่รู้ก่อนนะว่าอาหารที่สาววัยทองควรรับประทานหรือว่าการปฏิบัติตัวเองยังไงใช้ชีวิตยังไงถึงจะข้ามผ่านวัยทองได้อย่างสวยงามวันนี้พี่มุกรวบรวมแล้วก็นำข้อมูลนี้มาจากหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะโรงพยาบาลรามานะคะซึ่งเป็นความรู้ที่เชื่อถือได้ค่ะวันนี้พี่มุกนำมาฝากกันนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตของสาววัยทองนะแล้วก็รวมถึงการรับประทานอาหารด้วย เรามาแบ่งอย่างนี้ค่ะ แบ่งว่า ไม่ใช่เรามาแบ่งสิหมอโรงพยาบาลนะคะแบ่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่าอาหารที่สาววัยทองนะคะควรกินเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มนะคะ อาหารมีทั้งหมด3กลุ่มกลุ่มแรกเลยนะที่สาววัยทองมีปัญหาในการ สูญเสียฮอร์โมนเอสโตรเจนไปใช่ไหมคะและแถมยังทำให้สาววัยทองเนี่ยกระดูกผุพรุนง่ายด้วยนะ จึงกลุ่มที่1ก็คืออาหารที่เพิ่มแคลเซียมให้กับสาววัยทองนะคะกลุ่มที่2อาหารที่เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนให้นะและกลุ่มที่3ค่ะ อาหารที่กินแล้วทำให้หลับสบายแล้วก็อารมณ์ดีด้วยนี่นะคะ3กลุ่มเนี่ยค่ะที่หลักๆเลยที่สาววัยทองห้ามพลาดนะคะ เรามาฟังกัน กลุ่มแรกเลยนะคะว่าสาววัยทองเนี่ยควรทานอาหารแบบไหนถึงจะเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายของสาววัยทองได้นะอาหารในกลุ่มของแคลเซียมเนี่ยค่ะมีความจำเป็นอย่างมากมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเพิ่มแคลเซียมเพราะว่าสาววัยทองนะคะจะมีกระดูกที่อ่อนแอแล้วผุพรุนง่ายนะคะ อาหารที่เพิ่มแคลเซียมให้กับสาววัยทองอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือปลาเล็กปลาน้อยนะ ปลาเล็กปลาน้อยที่เพิ่มแคลเซียมเนาะทำให้กระดูกแข็งแรงเนี่ยค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยงานะคะ แล้วก็ผักใบสีเขียว ต่อไปกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่2ที่ ช่วยในเรื่องของเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ที่จะเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ บอกเลยนะคะว่า ส่วนมากเลยนะ จะมาจากธรรมชาติ ใครที่กินอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะ จะ โดยเฉพาะอาหารในกลุ่มของ ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ มันจะมีในส่วนของกลุ่มถั่วนะคะ ถั่วเหลือง ตระกูลถั่วนะ แล้วก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ มีในผักใบสีเขียว แล้วก็จะเป็นพวกอะโวคาโดนะคะ หรือแซลมอน ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะ อาหารที่มีในไฟโตเอสโตรเจนแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยในเรื่องของ ดูแล ในเรื่องของความสวยงาม เรื่องผิวพรรณ เรื่องเพิ่มคอลลาเจนนะ แล้วก็เพิ่มมวลกระดูกด้วย อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เราหาได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือสมุนไพรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอะไรก็ตามนะ ที่มีไฟเบอร์เอสโตรเจนนะ แล้วก็เป็นพวกสมุนไพรบอกเลยนะคะว่าหมอเส็งไทยแลนด์ของเรานะคะ ยินดีนะ คุณหมอเส็งคัดสรรมาเป็นพิเศษเลยนะคะ คัดสรรมาเป็นพิเศษเลยก็คือฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์ 2ค่ะ นี่คือสมุนไพรที่มี สารเขาเรียกว่ามีเอสโตรเจนนะคะ เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ได้มาจากธรรมชาติ ได้มาจากพืช และได้ผ่านการสกัดอย่างที่เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นตำรับที่ สูตรตำรับเคล็ดลับของคุณหมอเส็งที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าสมุนไพรของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีเลย แล้วก็ปลอดภัย 100% นะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ และตัวนี้ค่ะ คุณหมอผสมสมุนไพรมากว่า 109 ชนิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วบอกเลยว่า ส่วนผสมที่อยู่หนึ่งในนี้ก็คือมีเอสโตรเจนด้วย ซึ่งได้จากธรรมชาติ ผ่านการสกัดอย่างดีไม่ได้ผ่านการสังเคราะห์นะคะ เพราะว่าถ้าผ่านการสกัดจากสมุนไพรนะคะ โดยเฉพาะสมุนไพรเนาะราคาเขาจึงสูง และราคาสูงให้ความปลอดภัยจะคุ้มมากกว่าที่ไป หาสังเคราะห์นะคะ ตรงเนี้ยเพิ่มความปลอดภัยให้ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะเราลองมาดู กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มอาหารที่กินแล้วทำให้อารมณ์ดีทำให้หลับสบายทำให้ผ่อนคลายนะคะ อาหารในกลุ่มของคนที่กินสำหรับลดน้ำหนัก คืออะไรไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนอะโวคาโดนะคะ หรือว่าในส่วนของช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยกินแล้วจะอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็มีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แล้วก็มีไข่มีนมนะคะที่จะช่วยฟื้นฟูกำลังนะคะแล้วก็ทำให้หลับสบายทำให้ผ่อนคลายนะ และในกลุ่มของนอกจากจะอาหารที่เราเลือกรับประทานแล้วเนี่ยค่ะสาววัยทองส่วนมากเนี่ยค่ะจะน้ำหนักเยอะนะจะมีน้ำหนักเยอะคืออ้วนง่ายอ่ะแต่ว่าผอมลงอ่ะยาก วันนี้ค่ะสาววัยทองที่ควรระวังเรื่องนี้โดยตรงร่วมกันไปด้วยก็คือการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีไขมันอิ่มตัวนะเพราะว่าผลเสียนะคะของสาววัยทองเนาะที่น้ำหนักเยอะนะก็จะส่งผลในเรื่องของคอเลสเตอรอลเยอะนะ ไขมันเยอะแล้วก็จะส่งผลให้เป็นเบาหวานความดันไขมันตามมาด้วยอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วค่ะสาววัยทองที่อยากข้ามผ่านวัยทองได้อย่างสวยงามเนี่ยต้องควบคุมน้ำหนักด้วย นอกจากจะควบคุมอาหารแล้วนะคะ ไม่กินหวานมันเค็มเกินไปรสจัดเกินไปอันนี้ก็เลี่ยงนะคะอาหารที่มีโซเดียมอาหารแปรรูปทุกชนิดเลยแล้วก็หลีกเลี่ยง เครื่องดื่มที่มีรสหวานหลีกเลี่ยงชาหลีกเลี่ยงกาแฟนะทำไมถึงหลีกเลี่ยงชากาแฟ ที่หลีกเลี่ยงชากาแฟค่ะเพราะว่าชากับกาแฟถ้าดื่มมากไปเกินที่ร่างกายจำเป็นเนี่ยเขา ร่างกายจะนำเอาแคลเซียมออกไปกับปัสสาวะมากนะแล้วก็ในส่วนของที่ ร่างกายนะคะที่จะต้องหมั่นดูแลอีกอย่างก็คือการออกกำลังกายนะ คือเมื่อไหร่ที่เราควบคุมอาหารแล้วเรากินอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างที่พี่มุกพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ แต่ว่ากินแล้วไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกายกินแล้วนอนนิ่งๆเลยหรือว่าทำงานแล้วก็นอนไม่ค่อยยืดเหยียดร่างกายค่ะอันนี้ก็เป็นผลเสียเพราะอะไรเพราะว่า สาววัยทอง ร่างกายการเผาผลาญจะน้อยลงเราต้องสร้างเตาเผาพลังงานในร่างกายเราเนี่ยให้ได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายแบบ weight training cardio หรือว่าลำไทเก๊กมวยจีนหรือทำอะไรก็ได้ที่แบบยืดเหยียดร่างกายให้ร่างกายได้รับการผ่อนคลายนะจะออก จะซิทอัพหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็คืออย่างน้อยๆเลยนะคะ ออกกำลังกายวันละอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะหรือ1อาทิตย์เนี่ยออก3วันถึง5วันนะคะเพื่อที่จะทำให้ได้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนได้ยืดเหยียดแล้วพอได้ยืดเหยียดเนี่ยการเผาผลาญก็จะดีขึ้นแล้วก็จะทำให้น้ำหนักลดด้วยรวมถึงการควบคุมอาหารด้วยค่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะกับคนที่อยากจะข้ามผ่านวัยทองไปให้ได้อย่างสวยงามนั่นเองนะคะ ถ้าสาววัยทองนะคะได้ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดีหรือว่าเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอยากแก้ปัญหานั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองไม่เป็นปัญหานะคะมันจะสะสมและปัญหาเหล่านั้นก็จะพอกพูนขึ้นไปอีกไม่ได้รับการแก้ไขสาววัยทองก็จะมีอาการวัยทองซึ่งจะส่งผลเสียในหลายๆด้านตามมาด้วยค่ะ นะคะเดี๋ยวพี่มุกทวนให้เลยนะคะว่า อาหารที่สาววัยทองควรรับประทานนะคะมีอยู่ด้วยกัน3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกเลยก็อาหารที่เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะ กลุ่มอาหารที่เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจน กลุ่มที่เราต้องเติมต้องกินอาหารที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยเพิ่มเนี่ยค่ะก็รวมไปถึงนะคะการกินอาหารที่มีถั่วเหลืองมีน้ำเต้าหู้มี ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ผักใบสีเขียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฟามาล่าเฮิร์บเบอร์ 2ถามว่ามันจำเป็นไหมนะถ้าใครนะคะที่ปฏิบัติตัวเองดีอยู่แล้วอาการวัยทองยังไม่เข้ามาเยือนนะ หรือยังไม่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งน้องสาวแห้งหงุดหงิดหรือว่าอาการที่พี่มุกพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะถ้าไม่มีอาการเหล่านั้นนะคะก็เลือกที่จะหาอาหารในครัวมาปรุงได้เองแล้วก็ฝึก เขาเรียกว่าหมั่นออกกำลังกายรวมไปถึงในเรื่องของน้องสาวแห้งก็หมั่นที่จะกินอาหารที่ดูแลเรื่องผิวพรรณนะเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับร่างกายที่เรียกว่าหาได้จากธรรมชาติแล้วก็หาได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าใครนะคะหาฮอร์โมนเอสโตรเจนนะที่ปลอดภัยไม่ได้นะพี่มุกขอแนะนำเลยนะคะว่าเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนธรรมชาตินะคะก็คือฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์ 2ของหมอเส็งนะคะเพราะพี่มุกเนี่ยค่ะเคยได้กินได้ใช้ได้ผ่านมากับตัวเองเลยนะคะจากผิวแห้งหรือว่าน้องสาวแห้งไม่มีน้ำเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มีน้ำมีนวลขึ้นแล้วก็เปล่งปลั่งนะคะจากผิวเหี่ยวๆผิวก็สวยก็คือถ้าข้างนอกเราดีค่ะมันก็ต้องดีมาจากข้างในใช่ไหมคะ นี่คือส่วนที่พี่มุกนะคะขอ confirm เลยนะคะว่าสตรีวัยทองหรือฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์ 2ของเราเนี่ยค่ะพี่มุกบอกเลยว่าภูมิใจนะคะที่คุณหมอเส็งได้ ทำตำรับตัวนี้ขึ้นมาก็คือฟาร์มาล่าเฮิร์บเบอร์ 2เนี่ยค่ะ ที่ได้ปรุงขึ้นมาเพื่อสาววัยทองโดยเฉพาะเลยเพราะมันปลอดภัยอย่างแน่นอน แค่มีใจนะคะที่อยากจะหันมาดูแลสุขภาพมันก็จะนำพาและบังคับและฝืนตัวเองให้มาออกกำลังกายให้เลือกกินอาหารถ้าอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะก็ ให้กินแต่น้อยๆ อย่างดจนแบบตัวเองโมโหหิวนะก็คือให้กินนิดหน่อยนะคะแล้วก็เล็งเห็นว่าความสำคัญนะคะของการที่จะมีสุขภาพดีและจะได้ข้ามผ่านวัยทองได้อย่างสวยงามเนี่ยมันวิเศษสุดเลยนะคะมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนมีอาการของวัยทองนะคะก็ทักพี่มุกเข้ามาได้เลยนะคะและถ้าใครที่เดินผ่านหน้าร้านพี่มุกนะคะร้านตองเก้าแฮร์ดีไซน์เป็นพี่มุกเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหมคะ ก็เปิดร้านเสริมสวยและมีปัญหาสุขภาพก็ได้ทานสมุนไพรดีก็เลย เป็นเขาเรียกว่า ได้นำตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจหมอเส็งแล้วก็ได้แนะนำสมุนไพรหมอเส็งที่ดีๆแบบเนี้ยให้กับผู้คนผู้หญิงที่มีปัญหาภายในแบบเนี้ยมากว่า15ปีแล้วนะคะและวันนี้พี่มุกก็อยากจะนำเรื่องราวดีๆของการดูแลสุขภาพนะมาฝากก็ยังไงใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านพี่มุกนะคะก็ walk in เข้ามาสอบถามได้เลยมหาชัยวิลล่านะคะร้านตองเก้าแฮร์ดีไซน์นะคะใครที่อยู่แถวนี้ก็พี่มุกยินดีค่ะ และก็ใครที่อยากจะ ได้รับฟังเรื่องราวของปัญหาสุขภาพนะคะอย่าลืมกดติดตามพี่มุกไว้นะคะพี่มุกจะได้นำความรู้ในการดูแลสุขภาพมาฝากค่ะวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะคะ